หลอด LED T8 แบบไฟเข้าสองด้านนะครับ ที่ขั้วของหลอดทั้งสองด้านนั้น ภายในก็จะต่อถึงกันครับ สายด้านไฟเข้าของหลอดนะครับ สายลายและสาย neutral นั้น ก็จะต่อสายเข้าที่ขั้วแต่ละด้านของหลอดครับ เพื่อนๆสามารถสลับสายลายและสาย neutral ด้านไฟเข้าของหลอดได้นะครับ หากเพื่อนๆต้องการใช้งานหลอด LED แบบไฟเข้าสองด้านกับชุดรางเดิมของหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ เพื่อนๆก็ปิดเบรกเกอร์และปิดสวิตช์ก่อนแก้ไขวงจรครับ หลังจากนั้นให้ถอดสตาร์เตอร์ออกนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เพื่อนๆไม่ต้องต่อสายถึงกันครับ หลังจากนั้นนะครับก็ถอดบัลลาสต์เดิมออก แล้วต่อสายลายทั้งสองจุดนี้ให้ถึงกันครับ ซึ่งข้อควรระวังสำหรับวงจรนี้นะครับ คือเพื่อนๆห้ามใส่สตาร์เตอร์ครับ เพราะจะทำให้ลัดวงจรครับ ซึ่งการต่อสายแบบวิธีนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสลับด้านของหลอดได้ครับ